มีอะไรเข้าไหมไม่มีครับเงียบเหงาเหลือเกินครับโอ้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 มีลุ้น scatter อีกอะช่องสุดท้ายจอดไหมโอ้โห1,300 1,400 1,500 1,600โอ้ย2,000 3,000 4,000โอ้โห ให้ตายเลยพระเจ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมและตอนนี้อยู่กับพี่ลิงนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม กานิชาโกนะครับผมทองแห่งคเนศนะครับอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเราไปเริ่มต้นกันเลย let's go อ่ะวันนี้พี่ลิงมาเล่นช้างนะฮะมาเล่นเทพแห่งช้าง โอเคตอนนี้เราอยู่กับทุน 1,000 บาทนะครับผม เราจะเริ่มต้นด้วย bet 10 บาทตาม step พี่ลิงนะฮะ 10.50 สตางค์นะครับผม อ่ะลองเริ่มต้นกันที่10หมุนนะฮะ scatter โอ้ scatter มาให้ลุ้นครับผม โอ้ย scatter กับวาย ยังไม่มีอะไรเข้าเลย โอ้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 มาลุ้น scatter เอาไม่จอด เลยไป ให้ตายเถอะ โอเค มาอย่างไรก็ได้70 บาทนะ ถือว่ายังขาดทุนยังไม่เยอะนะตอนนี้ โอโตคิวเข้าครับผม โอโตเค สงสัยพระพิฆเนศไม่ถูกใจ bet 10 บาทนะครับผม bet 20ก็ไม่มีงั้น15แล้วกัน นะ10หมุนครับผมจัดไป มันต้องมาบ้างแหละ โอ้ อะไรเนี่ย75 บาทครับผม โอเค ยังขาดทุนอยู่นะตอนนี้ ไปต่อเลยนะโอ้ ไม่ขาดทุนแล้วได้กำไรขึ้นมานิดนึง อ่ะตัวคิวเข้าครับ โอ้เท่าทุนละ โอเคเริ่มลดละ โอ้ย เงียบเหงายังเงียบเหงานะ โอเค เพิ่ม bet ไปที่27 บาทแล้วกันนะ โอเค อ่ะ ลองซื้อเพิ่มดูฮะกับ bet 27 บาทนะ โอ้ยยังเงียบโอ้ตัวเจตัวเจ โอ้ย94 บาทโอเคโอเค โอ้ยเงียบจังเลย ไวกับคิว โอ้ย เพิ่ม bet กันแล้วยังไม่ขึ้นเลยตัวเจ เรายังหา จุดของเรายังไม่เจอนะฮะไม่กล้าเพิ่มฮะ ลอง bet 18ดูแล้วกันนะฮะตอนนี้ อ่ะ bet 18 10หมุนครับ โอ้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  bet 18ครั้งแรกก็มีลุ้น scatter โอ้ ต้องเข้าอีกอันไหม โอ้ตัว Y ช่องสุดท้ายครับ โอ้ยแต่เข้านะ12หมุนนะครับผม scatter เข้าโอ้โห มา12การหมุนฟรีครับอย่าไปรีรอครับผมเริ่มเลย โอ้คูณ2ลงไป โอ้ตัวเจ โอ้โอ้คูณ2เหลือ10หมุน อ่ะตัว Y เข้าครับโอ้โห Y เข้า2ตัวคูณ4ไปครับ โอ้ยตัว Y เข้าตัว Y กับตัว A นะฮะกับแม่สาว โอ้ได้เท่าไหร่ครับผมตานี้ โอ้300นะรางวัลเมกานะครับผม โอ้540 บาทนะครับผมโอ้โหตอนนี้กำไรแล้วนะฮะ scatter เข้ากำไรเริ่มมาแล้วนะ ตัว Y เข้า อะไรฮะ คูณ6ครับผม ตัว Y เข้าอีก2ตัวโอ้ เงินรางวัลก้อนโต เงินรางวัลเมกะ เออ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 ต้องเต้นนะต้องเต้น เท่าไหร่ฮะ800 900โอ้โห972 บาทนะครับผมเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะกับ bet 18 บาทนะครับผมเหลืออีก4หมุน โอ้ย โอ้ยตัว Y ยังได้อยู่ อ่ะเข้า2ตัวคูณ8ครับ เท่าไหร่ครับ โอ้324โอเคโอเค มาไปต่ออีก2หมุนสุดท้าย โอ้ยตัววาย มาของฟรีนะหมุนทีเข้าทีนะตอนนี้ จะจบเท่าไหร่ฮะเงินรางวัลเมกะ เออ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 ถึงพันไหมโอ้ย864 บาทนะกับรางวัล เมกะนะครับผม อ่ะหมุนสุดท้ายครับหมุนสุดท้าย ดู ตัวเคกับตัว Y นะ คูณ10อ่ะ280แหละ โอเค288 บาทนะครับผม อ่ะเรามาดู เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับ โอ้ยเงินแตกถล่มทลายโอ้ย3,006 บาทครับผม สุดยอดนะของฟรีก็ได้มา 3,000 แล้วนะ โอ้โหแค่ของฟรีเราก็ได้กำไรนะครับผมตอนนี้ โอเคเบ็ด18 บาทโอเคนะ มาอีก2หมุนสุดท้ายครับ มีอะไรเข้าไหมไม่มีครับเงียบเหงาเหลือเกินครับโอ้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 มีลุ้น scatter อีกแล้วเข้าไหมโอ้ยเลยไปตัวหนึ่งอ่ะช่องสุดท้ายดูไหมดูไหมช่องสุดท้ายจอดไหมโอ้เข้าอีกแล้วครับ scatter โอ้ย12การหมุนฟรีนะครับผม เป็นไงเทพแห่งโชคลาภนะครับผมอ่ะเริ่มเลยครับ12การหมุนฟรีกับเทพแห่งโชคลาภนะ เหมือนวันนี้ลาภผมจะมานะฮะหิวลาภเลยครับผม โอ้คูณ2เอ้ย หมุนแรกก็เข้าแล้วนะตอนนี้ โอ้ยตัววายเข้า2ตัว คูณ4ครับ เท่าไหร่ครับ165 บาทนะครับผมเหลือ9หมุนครับ9หมุนฟรีนะฮะลองมาลุ้นกันต่อได้เท่าไหร่ครับ โอ้วายกับเค อ่ะคูณ6เอ้ยตัวคิวเข้าโอ้ยคูณ เออ ผงเหลืองครับผงเหลือง อะไรครับ162 บาทนะครับผม โอเคเหลืออีก5หมุนนะครับ อีก5หมุนฟรีนะมาดูกันเลย โอ้ยตัววายเข้าตัวเดียว โอ้ยแม่สาวกับตัววายนะ โอ้ยคูณ6อะไรครับ โอ้300นะกับเงินรางวัลเมกานะครับผม300 500 600แล้วครับถึงพันไหมถึงพันไหม ถึงพันไหมครับโอ้ย972 บาทผมเกือบพันแต่ไม่เป็นไรของฟรีครับ โอ้ โอ้ตัววายกับดอกไม้นะครับผม คูณ8ไปอีก คูณ8แล้วเท่าไหร่ฮะตอนนี้200นะ200 300แล้วเงินรางวัลเมกานะครับผม เออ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  โอ้ย900เงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับผม 1,000แล้วนะ โอ้ย1,300 1,400 1,500 1,600โอ้ย2,000 3,000 4,000โอ้โห แตกมาทีเดียว7,776ให้ตายเลยพระเจ้า โอ้บ้าไปแล้วโอ้โห กำไรเน้นๆแล้วตอนนี้ เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ครับ โอ้ย115 บาทโอเค เหลืออีกหมุนฟรีสุดท้ายครับผม เข้าไหมฮะโอ้ยตัววายเข้าตัวเดียว โอ้ยมาดูเงินรางวัลรวมกันครับโอ้โห 9,397 บาทนะครับผมกับ ทองแห่งคเณศนะครับผมเทพเจ้าแห่งโชคลาภจริงๆครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมเข้าทีเดียว 7,000 กว่าเลยครับเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดเลยอะนะเป็นลิงอิ่มแล้วตอนนี้ยังไงก็ เจอท่านที่ไหนอย่าลืมฝากกราบไหว้นะสายมูทั้งหลายครับผม <laughs> นะโอเคยังไงก็ขออนุญาตกลับไปใช้เงินนะครับโอ้โห โชคลาภเขาเต็มๆเลยนะพี่ลิงวันนี้นะพูดไม่ถูกเลยตอนนี้ ยังไงก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะยังไงก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ